งานดีสมกับที่น้องงานจัดให้
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี
เจนก
รู้ใช่ไหมว่า ห้องนอนอยู่ไหน
รู้ เพราะว่าเคยมานอนแล้ว
ความผิดหลังไม่เคยจะให้
เจไม่อยากเจ็บอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วผมไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าผมเมา แต่ครั้งนี้ผมตั้งใจ
โด เจทอง
ไม่โทษใคร